สวัสดีครับ วันนี้มา วิ่ง Bolt นะครับ เป็นวันพฤหัสนะครับ วันนี้จะวิ่งในกรุงเทพ ตอนนี้เริ่ม เริ่มเปิดแอปนะครับ รอรับงานประมาณ เก้าโมงครับ ยังไม่มีงานแรกเข้ามา ผมเริ่มวิ่งจากแถวโซนหัวตะเข้ลาดกระบังนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเข้าเดือนกุมภานะครับ ค่อนข้างเงียบนิดนึง แต่ก็ไม่ถือว่าเงียบมาก ก็ยัง เฉลี่ยรายได้ต่อชั่วโมงก็ยังใกล้ๆเดิมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วันนี้เราเริ่มวิ่งอ่ะงานแรกเข้ามาแล้วครับ งานแรกไปส่งลาดกระบังนะครับ โอเครับงานแรกก่อน เดี๋ยวว่ากันครับ งานแรกนะครับ เมื่อกี้ มารับสินค้าเป็นเหมือนเป็นคาร์โก้ครับ ส่งของ ก็ ลูกค้าแจ้งว่า เป็นสินค้าครับเป็นของ ก็เลย อ่ะลองดูก่อนแล้วกัน ว่าของเป็นอะไรครับ ปรากฏว่า ของยี่สิบเจ็ดกล่องฮะ แล้วก็อ๋อ ก็แจ้งลูกค้ากลับไปครับว่าแล้วถ้าของเยอะขนาดนี้มันไม่ใช่ราคาส่งคนนะครับ มันต้องเป็นราคาส่งพัสส่งพัสดุ ซึ่งของมันเยอะมาก ค่ายกขึ้นยก ไม่ใช่ค่าเวลายกขึ้นยกลงใช้เวลาครับ สุดท้ายก็เลยลูกค้าเลยถามว่าคิดเท่าไหร่แจ้งราคาไปลูกค้าก็ปฏิเสธครับ แบบโอ้ ยี่สิบเจ็ดกล่องแล้วยังไม่รู้ว่าน้ำหนักกล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ต้องเจรจาลูกค้าให้รู้เรื่องก่อนครับ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ เพราะมันเยอะจริงครับ มันคือของเป็นขนส่งเลย ก็เดี๋ยวรองานต่อไปกันครับ ตอนนี้ก็นะครับเริ่มประมาณเก้าโมง วันนี้ได้เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูครับ ตอนนี้ก็ยังจอดรองานอยู่นะครับ งานเด้งเข้ามาพอดีครับ ไปส่งที่ เอ้า กดรับไม่ทันนะ ไปส่งที่ Airport Link กำลังกดรับลูกค้ายกเลิกไปซะก่อน หลังจากที่งานแรก ยกเลิกงานไปนะครับผม นี่ก็ เก้าโมงจะสิบนาทีละ มีเด้งเข้ามาอีกงานหนึ่งแต่ลูกค้าก็ยกเลิกครับ กดรับไม่ทัน ก็จริงๆการเลือกรับงานนะครับ ก็ต้องต้องดูด้วยอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า งานขนของเนาะ ทั้งเราต้องแบกของยกของเอง ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ คือต้องตกลงราคาลูกค้าให้ดีครับ ไม่งั้นอาจจะ เหมือนงานฟรีเลยครับ ยกของยี่สิบเจ็ดลังเงี้ย ครับผม แต่ได้ราคาเท่ากับส่งผู้โดยสารก็ก็ไม่น่าใช่นะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เดือนกุมภานะครับ ต้นเดือนกุมภา งาน Bolt ค่อนข้างเงียบนะครับ อันนี้โซนบ้านผมเนาะ โซนลาดกระบังหัวตะเข้ ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะ คือปกติงานฝั่งเนี้ย ถ้า Bolt เงียบนี่ Grab ไม่ต้องพูดถึงครับ เงียบกว่าแน่นอนครับ ปกติงาน Bolt เปิดก็งานชนงานนะครับ บ้านแถวแถวแถวบ้านผมแล้วก็ถ้าได้งานวิ่งสั้นๆอย่างเงี้ย ก็มีงานเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คือเงียบมาก เงียบมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาแล้วครับ แต่คือ ถ้าได้งานแรกเริ่มจากที่นี่เข้าเมืองเงี้ย เข้าไปโซนเขตชุมชนหน่อยในเมืองหน่อย พอเข้างานก็งานจะเยอะแล้วครับ วันนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างเงียบครับ นี่ก็สิบนาทีแล้ว ยังไม่ได้งานเด้งมาเลยครับ ได้งานแรกแล้วนะครับ งานหลักสิบบาทครับ ถูกกว่า นั่งวินมอเตอร์ไซค์ครับ แต่รับไปก่อนครับ เอาเลิกเอาใช้งานแรกก่อน รู้สึกเงียบมากวันนี้ครับ รับระยะทางใกล้ๆครับ เอ่อ ไปรับ จุดไปรับประมาณสองกิโลครับ ไปส่งประมาณ สามกิโล ใช่ใช่ประมาณ สามสี่ กิโลครับ เบ็ดเสร็จก็ทั้งรับทั้งส่งประมาณ หกเจ็ดโลไม่เกินนี้ครับ ก็ได้รายได้ ได้ค่ารถนะครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ก็ถือว่า เอาเลิกเอาใช้ครับ วันนี้เงียบจริง เดี๋ยวสั่ง เดี๋ยวไม่ใช่สั่งสิ เดี๋ยวส่งลูกค้าคนนี้เสร็จครับ ก็ มุ่งหน้าเข้าเมืองกันดีกว่าครับ ค่อยๆขับไป วันนี้โซนหัวตะเข้ลาดกระบังน่าจะเงียบเหงาครับ หนีก่อนหนีก่อน ปิดงานแรกนะครับ ไปตอนเก้าโมงครึ่ง จริงๆเมื่อกี้มีงานเด้งเข้ามาซ้อนนะครับ กดรับไปแล้ว แต่ ลูกค้ายกเลิกไปครับ ตอนนี้ขยับเข้ามาอยู่ในโซน เรียกอะไรนะ จะเข้าสุขสมานครับ แยกสุขสมาน เพราะโซนนี้ก็น่าจะมีงานเยอะขึ้นครับ เพราะคนต้องออกไปทำงานแล้วบางทีก็มี ลูกค้าครับที่ทำงานสนามบินเรียกรถเข้าไปในสนามบินครับ หรือบางทีเป็นนักท่องเที่ยวจะไปขึ้นเครื่อง เพราะโซนนี้ก็เกสต์เฮาส์โรงแรมเยอะครับ ปกติ อย่างเมื่อกี้ครับจะเด้งงานชนงานครับ แต่วันนี้พองานแรกยกเลิกไปก็ เงียบเลยครับ ไม่มีงานเด้งเข้ามาอีกเลยครับ ค่อยๆสู้กันครับช่วงนี้ เงียบจริงครับ งานเงียบจริง น่าจะเงียบสุดตั้งแต่ผมขับมาปีกว่าๆสองปีครับ ได้งานที่สองแล้วนะครับ ออกต่างจังหวัดกันครับ ได้ไปน่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาครับ ไป อะไรนะฮะ ม.บูรพาครับ บางแสนครับ ก็ระยะทางก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลมาเนี้ยไม่น่าเกิน แปดสิบ โลเนาะก็ค่ารถเบ็ดเสร็จก็ หกร้อย กว่าบาทครับ คือไปไม่ค่อยกังวลครับ กังวลแค่ว่าจะมีงานกลับหรือเปล่า ถ้าไม่มีงานกลับวันนี้ก็ตีรถเปล่ากลับก็น่าจะขาดทุนครับ <laughs> แต่เอาส่วนหนึ่งผมโชคดีหน่อยคือผมเป็นรถไฟฟ้าเนาะ ค่าต้นทุนน้ำมันมันก็ไม่ได้สูง ค่าไฟมันถูกกว่าค่าค่าน้ำมันเยอะครับ ก็ ถือว่าไปวัดดวงครับว่าจะได้งานกลับไหม ถ้าได้งานกลับก็คุ้มครับ ไปไปกลับก็ได้ประมาณพันนิดๆพันสองอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ คุ้มสำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นรถน้ำมันก็อาจจะคุ้มเปล่าวะอะไรเงี้ยวิ่งแบบ ร้อยกว่าโลได้พันสองร้อยยี่สิบโลอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจเลือกงานของแต่ละคนนะครับผม ไปครับ ไปส่งน้องๆนักเรียนกันครับผม ก็ปิดงานที่สองนะครับ มาส่งน้องๆนักศึกษาที่ม.บูรพา ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวแวะพักกินข้าวแล้วหน่อย แล้วเดี๋ยวคงวิ่งต่อในบางแสนสักพักครับ ถ้าไม่ได้งานกับกรุงเทพ ก็คงวิ่งวนๆอยู่แถวนี้ครับ ค่อยกลับตอนเย็นทีเดียว เมื่อกี้ก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ นั่งกินไปประมาณรวมเสร็จประมาณเกือบชั่วโมง ก็ เปิดแอป รองานอยู่ตลอดนะครับ แต่ปักหมุดกลับไปกรุงเทพครับ เงียบกริบ ตอนนี้ออกมาจากร้านแล้วนะครับ ก็เป็น รับงานปกติแล้ว ไม่ได้ปักหมุดกลับกรุงเทพเผื่อวิ่ง ที่บางแสนสัก พักใหญ่ๆครับ ถ้าโชคดีได้งานกลับกรุงเทพก็โอเคครับ ถ้าไม่มีงานกลับกรุงเทพก็เดี๋ยว คงตีเปล่ากลับสักประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งครับ แต่ตอนนี้คือเงียบมากครับ ออกมาจากร้านได้ประมาณสิบนาทีละ เปิดมาก็ยังเงียบกริบเลยครับ ในงานต่อไปนะครับ รับจากหอแถวหน้ามอบูครับ ไปส่ง ศรีราชาครับ เริ่มออกห่างจากกรุงเทพไปเรื่อยๆแล้ว รอดูกันครับว่าวันนี้จะไปจบที่ตรงไหนครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ปิดงานมาที่แถวศรีราชาแล้วครับ ไปส่งแถวแถว อัสสัมชัญศรีราชาครับ ก็ เงียบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับ วันนี้ขับก็เริ่มท้อนะ <laughs> รู้สึกมาทำไมเนี่ย บางแสนยาวมาศรีราชาแล้วเงียบมากๆ อยู่กรุงเทพเงียบไม่พอหรือไง มาเงียบต่อชลบุรี นะครับ ไปต่อครับเพื่อจะได้งานกลับกรุงเทพครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะครับ จบไปอีกหนึ่งงานนะครับ พาลูกค้าชาวต่างชาติ มาดูหมูเด้งครับ ทริคเล็กๆแล้วกันครับ รู้สึกว่าเพิ่งมาเพิ่งเคยมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครั้งแรกนะครับ พาลูกค้ามาส่ง ถ้าเป็นลูกค้าลูกค้าชาวต่างชาติ ที่ ซื้อบัตรออนไลน์ครับ เราต้องพาแวะไปจุดลงทะเบียนก่อนครับ ซึ่งถ้าคิวยาวเราก็ต้องรอเขาลงทะเบียนนะครับ ลงเขาลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ ก่อนจะเข้าไปส่งด้านใน ต้องมีการแลกบัตรครับ ก็ปกติไม่เป็นไรก็ วนได้ สิบห้านาทีฟรีนะครับ ไม่เสียค่าจอด เขาก็ถามว่าจะรอรับกลับไหม เราไม่รอครับ เราก็จะวนออก ก็แลกบัตรไว้ ก็ส่งลูกค้าเสร็จวนออกมาประมาณ ห้านาที สามนาที ห้านาทีครับ ไม่เกิน แต่ขาออกมาคือเราไม่สามารถ รับบัตรคืนตรงทางออกได้นะครับ ต้องจอดรถไว้แล้วก็เดินกลับไปที่ช่องที่เราเข้าครับ แล้วเอาบัตรเนี้ยไปแลกบัตรออก ซึ่งดูก็ส่วนตัวก็เพิ่งเคยเจอครับ ก็แปลกๆดีครับ เราไปรับประสบการณ์กันไปครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว ยังลุ้นว่าจะได้งานกลับกรุงเทพหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้กลับก็ สักสี่โมง สี่โมงครึ่งก็คงตีรถเปล่าเข้ากรุงเทพครับ ระหว่างขับออกจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ มีงานเด้งเข้ามาครับ โอ้นี่ถือว่าโชคดีมาก ตอนแรกคิดว่าต้องตีเปล่าจนเข้าเมืองแล้วครับ มีงานลูกค้าเด้งขึ้นมา รับจากแถวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ เข้าไปในตัวเมืองชลบุรีครับ อ่า จังหวะดีเลยครับ ไม่ต้องตีเปล่าเข้าไปได้ลูกค้า อ่า ลุ้นครับวันนี้จะจบที่เท่าไหร่ครับ ลุยครับไปรับลูกค้ากันครับ ตอนนี้ก็สามโมงสี่สิบห้านะครับ ก็ตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวจะตีรถเปล่าเข้ากรุงเทพนะครับ สรุปวันนี้นะครับ ทั้งวันวิ่งได้ห้างานนะครับ ได้ยอด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หักเปอร์เซ็นต์จาก Bolt แล้วก็เหลือถึงมือเรา หนึ่งพันสี่สิบแปด บาทนะครับ เจอของฝากครับ เจอสั่งให้ซื้อของฝากกลับบ้าน ค่าของฝากรวมกันก็เกือบพันครับ อารมณ์วันนี้ feel มาว่าขับรถมาเอาของทะเลกลับไปกินบ้านครับ ไม่เหมือนไม่ได้เงินเลยฮะ ก็ประสบการณ์ครับเป็นการรับงานนะครับบางทีก็ต้องต้องเลือกครับ คือว่าจะวิ่งไปไกลๆอย่างเงี้ยมามาชลบุรีอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้งานกลับก็ตีรถเปล่ากลับ จริงๆถ้าวันนี้ได้งานกลับสักเที่ยวหนึ่งสักห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ ก็น่าจะโอเคครับได้ประมาณพันหกพันเจ็ดก็ถือว่าโอเค แต่พอนี้ได้พันหนึ่งก็จริงๆถ้าวิ่งในกรุงเทพได้เยอะกว่าพันหนึ่งแน่นอนครับระยะเวลาเท่ากันประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง แต่คราวหน้าจะวิ่งที่ไหนอีกเดี๋ยวรอติดตามกันครับวันนี้ เดี๋ยวกลับบ้านเอาของฝากไปส่งคุณนายก่อนครับ เจอกันเทปหน้าครับ สวัสดีครับ